พวกเขาคือเหล่าทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา ในโอกาสนี้ผมโปรดิวเซอร์ยุงและพี่อาจารย์ป่านะครับได้ทำหน้าที่นะครับในฐานะลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลาเดินทางร่วมไปกับพระอาจารย์พระมหาต่อแห่งวัดแจ้งในเพื่อมอบเงินปัจจัยเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยนะครับที่บาดเจ็บจากการปกป้องอธิปไตยในครั้งนี้นะครับรวมถึงได้มอบกำลังใจนะครับมอบเงินให้กับครอบครัวของเหล่าทหารกล้าที่ค่ายสุรานารีจังหวัดนครราชสีมาครับต้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะครับผมและพี่อาจารย์ป๋าเนี่ยได้ร่วมกันประมูลเหรียญพหุรมานเหรียญของหลวงปู่ศิลานะครับเหรียญพหุรมานเหรียญที่หลวงปู่ศิลาเมตตาอธิษฐานจิตนะครับสร้างให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยครับซึ่งจากการประมูลเหรียญในครั้งนี้นะครับเราก็ได้นำเงินปัจจัยจำนวน สองแสน บาทได้รวบรวมและนำไปมอบด้วยตัวเองครับที่โรงพยาบาลค่ายสุรานารีที่จังหวัดโคราชโดยมีพระอาจารย์พระมหาต่อนะครับเมตตานะครับไปเป็นตัวแทนหลวงปู่พระมหาศิลามอบปัจจัยและให้ขวัญและกำลังใจรวมทั้งให้พรซึ่งพรเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจยิ่งใหญ่ให้พี่น้องทหารเหล่านี้นะครับหายจากการบาดเจ็บและกลับมาทำหน้าที่ได้ดังเดิมครับ
วันนี้นะครับพวกเรานะครับเป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลา แล้วก็วันนี้พระอาจารย์ต่อทำหน้าที่นะครับมาเป็นตัวแทนหลวงปู่ด้วย มามอบเงินให้กับเหล่าทหารกล้าเพื่อเป็นกำลังใจ สองแสน บาทครับ
ครับ
สาธุ
เงินรายได้ตรงนี้มาจากที่เราร่วมประมูลเหรียญพหูรมานให้แฟนเพจโปรดิวเซอร์ยุงประมูลแล้วนำเงินทั้งหมดมามอบให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บครับ
วันนี้ในนามพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่มีความห่วงใยเหล่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างยิ่งวันนี้จึงได้มอบหมายให้พระอาจารย์แล้วก็โปรดิวเซอร์ยุงแล้วก็ท่านอาจารย์ป๋านำปัจจัยตรงนี้มามอบให้เป็นกำลังใจ
ขอให้กำลังใจพี่ๆทหารกล้าทุกท่านด้วยนะครับที่ปกป้องอธิปไตยประเทศนะครับเดี๋ยวเราจะไปมอบโดยตรงกับพี่น้องที่ได้รับอุบัติเหตุจากสงครามครั้งนี้ครับ
เอาตรงๆครับตอนที่ดูนะครับภาพอาการของพี่น้องทหารที่ได้รับบาดเจ็บมาผ่านมือถือเนี่ยยังไม่รู้สึกเท่ากับมาเห็นได้ตาของตัวเองได้มาเห็นจริงที่โรงพยาบาลครับผมได้เห็นภาพนะครับความห่วงใยของลูกเมียของพี่น้องทหารที่ได้รับบาดเจ็บและได้รับการรักษาตัวในครั้งนี้นะครับผมได้เห็นแววตาแห่งความใจสู้ของทุกคนนะครับผมได้เห็นบาดแผลและร่องรอยสะเก็ดระเบิดและความบาดเจ็บมากมายจากพี่น้องทหารที่นอนในแต่ละเตียงเอาตรงๆครับทั้งสะเทือนใจทั้งปลาบปลื้มใจแอบน้ำตาซึมครับผมเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมจะต้องมีทหารไทยเอาไว้ปกป้องชาติครับดังนั้นนะครับคุณได้เห็นภาพเหล่านี้แล้วคุณได้เห็นภาพแห่งความเสียสละความยิ่งใหญ่ของหัวใจพี่น้องทหารไทยเหล่านี้แล้วผมฝากให้ทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้พี่น้องนะครับที่อยู่ที่ตะเข็บชายแดนเป็นกำลังใจให้พวกเขาและขอให้สถานการณ์ทุกอย่างทุเลาเบาบางจากหนักเป็นเบาและขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างยุติลงในเร็ววันนี้ด้วยเถิดครับ
ตรงนี้คือพี่น้องทหารที่
อันนี้ก็เป็นหอผู้ป่วยราชการสนามของโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนครราชสีมา ซึ่งก็ตอนนี้รับดูแลผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ก็ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลทหารของกองทัพภาคที่สองแล้วก็จะรับดูแลวีรบุรุษทุกๆคนให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถให้ทุกคนได้รับการดูแลรักษาที่ดีมีความปลอดภัยนะฮะแล้วก็สามารถกลับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการได้
ขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณมากๆครับเรากำลังจะไปเยี่ยมนะครับวันนี้พระอาจารย์ต่อนะครับรองเจ้าวาดวัดแจ้งใน
ขอบคุณ
เนี่ย
นะครับเป็นตัวแทนหลวงปู่พระมหาศิลานะครับในการเดินทางมาให้กำลังใจกับพี่น้องทหารกล้าวีรบุรุษของเราครับ
หนุมานไง มอบพยันให้ลูกนะ
อาจารย์มอบขลังขลังครับ
ครับ
อาจารย์มอบขลัง
อาจารย์
ขอบคุณมากๆนะครับ
อาจารย์มอบนี่ขลัง
ให้โดนอะไรมา
โดนสะเก็ดระเบิดครับ
อ๋อตรงนี้ป่ะอ๋อ อ้าว
โอเคพี่สุดยอด
อาจารย์มอบอันนี้เป็น
ขอไว้เลย
เสื้อปิดตามหาอุปิทักษ์ไทยด้านหลังเป็นประเทศไทยลูกนะ นี่ประเทศไทยอันนี้มอบไว้ให้ ไปรบอีกก็ต้องใส่นะ
ครับ
อืมสาธุ สู้
ต่อเลยครับอาจารย์
เสื้อ ยันนี้เป็นยันสายหลวงปู่ศิลา อ่ามอบให้ลูกนะอ้าวสาธุให้สมเด็จรุ่งเรืองนะแล้วก็ขอบคุณที่ปกป้องชายแดนเรา
ขอจับมือฮีโร่หน่อยครับ สุดยอดน้อง
อืม อ้าว
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
โอ้โห
พี่น้องที่ดูอยู่นะครับ
อืม
เรากำลังให้กำลังใจพี่น้องทหาร
นี่เหรอ น่าหายแล้วใส่ไปลบเลยนะ เอออันนี้ปัจจัยนะหลวงปู่นะลูกนะ
ครับ
ไอ้โยนอะไรมา
โดนยิงเข้าที่ฝ่าเท้า โดนสองนิ้ว
อ๋อมันยิงมึง
ที่ฝ่าเท้า
ตรงวางสองนิ้วเนี่ย
อืม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ที่พันมาว่าโชคดีไม่โดนจุดสำคัญ
อืม เออเจ้าข้าปลอดภัยนะ
ครับ
แข็งแรงแข็งแรงนะโอเค
นี่ อ่าปัจจัย
นี่ครับ กำใจเล็กน้อยจากลูกศิษย์ปู่ศิลาครับ
หลวงปู่นะโชคดีแล้วก็หายไวนะลูกนะเออไอ้โดนอะไรมา
โดนเป็นแรงอัดระเบิดครับ
อัดอัดแรงไหมแรงไหม
แดงอยู่แดงอยู่ครับ
กระเด็นเปล่า
ครับ
กระเด็นเลยวะ
ครับ
เออเอาไม่เป็นไรมากสาธุนะสู้ๆนะเออเป็นกำลังใจให้ลูกนะเออสาธุ
น้องอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าครับ
สิบเก้าโห
เขาหมักมา
ฮะสมัครใจมา
สมัครมา สมัครมาไปไปปกป้องชาติตอนวัยผมสิบเก้าผมยังคิดไม่ได้แบบนี้เลยนะ
อืม เออ สู้ๆนะเออเอาดีแล้วเสียสละ
โคตรเสียสละเลยเนาะ
เข้มแข็งนะน้องนะ
มากเลย อันนี้ได้ได้ของจากในหลวงทั้งหมดเลยนะ
ได้ครับได้ครบ
โอ้
แจกันพระราชทานแล้วก็กระเช้า
อืม
แล้วก็บางส่วน
อันนี้จังหวัดไหน เพชรบูรณ์ โดนอะไรมา
ระเบิดมาครับแรงอัดระเบิดครับ
โอ้แล้วกันระเบิด
ครับ
อายุเท่าไหร่
พี่เลยพี่พี่อยู่เลยพี่อยู่เลยครับพี่อยู่
ยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปี
เลยพี่อยู่
ครับ
กล้าหาญมากเนาะน้องกล้าหาญมาก
อ่ะอันนี้พยัน
ครับ
มอบให้นะ
ครับ
เออพยันมอบให้
นี่เป็น ปัจจัยจากพวกเราครับทีมงานลูกศิษย์
อ่า
ครับ
ปัจจัยหลวงปู่นะลูกนะปู่ศิลาฝากความห่วงใยมาให้ทหารกล้าทุกคน
ครับ
ที่เสียสละเพื่อแผ่นดิน
ครับ
นะลูกนะหลวงปู่ท่านรักแผ่นดินมากก่อนที่จะเกิดการสู้รบหลวงปู่ท่านนำปัจจัยก้อนหนึ่งไปมอบให้ สองล้านท่านเหมือนท่านรู้ก่อนว่าจะเกิดเลยว่าแม่ทัพต้องการจะต้องใช้เงินมา
หายเร็วๆนะพี่นะหายเร็วๆนะครับเข้มแข็งเข้มแข็ง
อืม โดนแรงอะไรมา ระเบิดวะ
เชิญเลยพี่มอบ
อ๋อสะเก็ดลูกคออ๋อเหมือนคออ้าวมอบให้เป็นกำลังใจนะ
ครับเชิญเลยครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญครับพี่ช่วยกัน
ท่านเจ้าคุณ อ่ะ
ช่วยกันพี่พี่เป็นตัวแทน
มอบเลย อืม
มอบให้เลยเพราะว่ายังไงก็
หลวงปู่ศิลาฝาก
มาในนามศิษย์หลวงปู่อยู่แล้วครับ
นะ
นะครับหลวงปู่จะฝากมาให้ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป มาหายแล้วก็กลับไปสู้นะ <laughs> สู้สู้ โดน แรงระเบิดปืนคอ
ครับ
อืม
กระเด็นไหม
จะเป็นระเบิดส่วนใหญ่เลยเป็นจากแรงระเบิด
หรือว่าหลับลงไปแล้ว
หลับลงไปเลยเหรอ
แต่ว่าจะเป็นระเบิดชนิดไหนถ้า
มันตู้มมา
ตู้มาก็ร่วงเลย
นอกระดับอัดแรงระเบิดดังมากถ้า
เสียงระเบิดดังมาก
อ๋อ
หูแตกได้เลยอ่ะ
ได้ได้
แก้วหูแตกก็เลยนะ
แรงอัดนี่ถ้าเกิดลูกใหญ่ๆนี่ก็ตายได้เลยนะ
อื
เข้มแข็งเข้มแข็งนะโอเค
ม
เสี่ยงภัย
หายเร็วๆนะน้องนะ
คนสุรินทร์ด้วยนะ
เราอยู่แล้วด้วยโอเค
อยู่จังหวัดไหนนี่
อยู่อุดรครับ
อ๋ออยู่อุดรคนอุดรเหรอ
ครับ
เอออันนี้ยันยันยันกันปืนกันกันกระสุนด้วย
ครับ
หายแล้วไปหลบตอนเนี่ยเด้อ
ครับไปอยู่แล้วครับเต็มที่ครับ
เออเต็มที่นะอันนี้โดนอย่างว่า
ครับ โดนลูกข้อกำลังที่เขายึดครับพอดีช่วงกำลังที่เขายึดลึกข้อมันลง
จากมือไปอยู่จากมืออยู่คุณลูกค้อนมาจากลูก
สี่มือ โอ้หลายครับนับบ่ได้ครับ
บ่
ครับ
มันกระแทกใจเขาเลยบ่
ครับเขาที่เขายึดมันก็ยิงปืน
มันก็ยิงใส่มาเลย
ครับ
อ๋อสลบไหม
ไม่ไม่สลบครับ
เออแล้วโดนอะไร
กระเด็นกระเด็นลอยไปกระแทกก้อนหินครับ
อ๋อเฮ้าเนี่ยกระเด็น
ครับ
โดนแรงระเบิดมันนะ
ครับ
เออ
แขนแขนซ้นหนึ่ง
มันมันมันในหนังแบบว่ากระเด็น
ครับ ผิดลูก
อ๋อ
กระเด็นอย่างนั้นเลยเนาะ
แขนซ้นผิดรูป
อืม
แบบกระเด็นแล้วก็ลอยแล้วก็กระแทก
ที่หลวงหลวงปู่ศิลา
กระแทก
อืม
แล้วแขนก็เลยบิดผิดรูป
ครับ
อืมอ่ะ
หลวงปู่ศิลามอบมอบปัจจัยมาให้
ครับผมปัจจัยเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะ
ครับ
จากคณะศิษย์หลวงปู่ศิลาครับ
นะลูกศิษย์หลวงปู่นะ
ครับขอบคุณครับ
หลวงปู่เป็นห่วงด้วย
หายหายหายใช่ไหมครับ
เอ้าหายแล้ว
เข้มแข็งนะพี่นะเข้มแข็งนะ
วิ่งเลยมืออื่นน่ะ
ครับพี่
ไม่มีพี่จะไม่มีใครปกป้องพี่น้องชาวบ้านนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดล้านคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ภารกิจพี่ยิ่งใหญ่มากครับนี่คือประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยครับ
หายเร็วๆนะพี่นะ
หายเร็วนะครับขอบคุณครับ
หายไวๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลวงพ่อเป็นการในนามลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาปัจจัยมอบให้จากคณะหลวงปู่นะลูกศิษย์หลวงปู่ไว้ นะเอออันนี้โดนแรงระเบิดเหมือนกันไหม บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บุรีรัมย์ครับ
ไปรบอยู่ที่จังหวัดอะไรมา
อยู่ที่สุรินทร์ครับ
อ๋ออยู่ที่สุรินทร์
ครับ
อืมแรงระเบิดเหมือนกัน
ครับ
<laughs> เอาหายเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะ
ครับ ผม
หายไวๆนะ
อืม
ครับ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
ได้มาเห็นภาพพี่น้องทหารนะครับที่สู้เพื่อปกป้องแผ่นดินภูมิใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการมาให้กำลังใจทหารกล้าทุกท่านในวันนี้
แล้วก็ตัวผมนะครับโปรยุงรวมถึงพี่อาจารย์ป่านะครับขอเป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับในการนำปัจจัย สองแสน บาท มามอบให้แก่เหล่าวีรบุรุษทหารกล้าในวันนี้ตามดำริของหลวงปู่นะครับนี่คือความปลาบปลื้มใจของชีวิตเรานะครับและสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันขอบคุณนะครับที่ช่วยกันประมูลเหรียญพระหูรมานจนเราได้ปัจจัยนะครับมามอบให้กับพี่น้องทหารในวันนี้นะครับยังไงนะครับลูกเพจทุกคนรวมทั้งผมและพี่อาจารย์ป๋าขอเป็นกำลังใจให้กับวีรบุรุษทหารไทยที่คอยปกป้องชาติของเราทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดจากอุปสรรคภัยพานทั้งปวงครับสาธุครับ